จบข่าวติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครเรื่องลวงและพริกกับเกลือเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะสัมมาสมนัสสะธัมโมความชอบธรรมเป็นธรรมของผู้ประพฤติชอบ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับคนไทยทั้งประเทศส่งกำลังแรงใจให้เหล่าทหารกล้าวีรบุรุษผู้ทำหน้าที่ปกป้องรักษาอธิปไตยของไทยทวงคืนผืนแผ่นดินที่เคยถูกลุกลานให้กลับมาพร้อมกับปักธงชาติไทยให้สูงตระหง่านประกาศก้องนี่คือแผ่นดินไทยที่จะไม่ยอมเสียให้ใครแน่นอนลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงครับวันนี้นะครับออฟก็อยู่ที่กองละครสายเลือดทรนงครับวันนี้เรามีบรรยากาศสนุกๆมาให้ชมครับ
มาอัปเดตกองละครสายเลือดทรนงกันค่ะ ถ่ายทำกันแบบต่อเนื่องวันก่อนเราไปเก็บภาพบรรยากาศเหล่านักแสดงออฟชนะพล ชอนชวิตการฮาน่าลิวิส เบนชนกนันท์และปุกกี้กุสุมา ที่มาเข้าฉากฟาดฟันกัน ซ้อมบทซ้อมคิวกันอย่างเป๊ะ ซึ่งในฉากนี้ออฟจะต้องปะทะฝีปากกับชอนและฮาน่าทุกคนใส่เต็ม ออฟบอกว่าในละครตวาดได้เต็มที่ ส่วนนอกจอถ้าดุแบบนี้ฮาน่าดุคืนแน่นอนค่ะ
ฟางขอพี่ให้ ฟางขอเสียงในหัวทนไม่ได้
ฮาน่ากลับไปเคลียร์บ้านกลับไปเคลียร์ที่บ้าน ฮาน่าบอกว่าเดี๋ยวกลับไปเคลียร์
เคลียร์ตรงนี้แหละจะได้มีพยาน
อ้าว
ไปที่บ้านผมเสียเปรียบ อยู่ที่มีพยานคือตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนาะที่
เราทะเลาะกัน
ทะเลาะ
ทะเลาะกันตั้งแต่บ้านแล้ว
ตอนแรกไม่หรอก
ตอนเนี้ย
อันนี้เคลียร์ดีจังเลยนะ ไม่ตั้งแต่เช้าแล้วเพราะว่า พี่ต่อผู้กำกับเขาก็ถามแล้วว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะต้องมีเขินไม่ต้องมีทะเลาะกันอะไรเงี้ยก็จะหลุดขำมากกว่าเพราะเวลาแบบอย่างซีนเขินเล่นไปแล้วนะซีนก่อนหน้านี้คือมันจะแบบเขินกันแล้วก็ มีจังหวะแบบเก้อเก้อ เหรอวะอะไรเงี้ยมันแค่แบบ มันมองตากันแล้วมันเหมือนจะแบบหลุดขำมากกว่า แอบยิ้มแอบลุ้นว่าเขาจะ acting มายังไง ก็อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมฉากนี้ด้วยว่ามีความสนุกยังไง สายเลือดทรนงครับ
นอกจากนี้ยังมีฉากปั้นเซรามิกอีกด้วยฮาน่าไปเรียนมาแล้วคล่องเชียวค่ะ แต่งานนี้ต้องดราม่าไปด้วยน้ำตาไหลเป็นทางเลยล่ะค่ะ ส่วนพระเอกออฟชนะพลมานั่งรอในห้องเย็นๆ สบายเชียวนะคะ ฉากนี้
จะได้รู้
ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะ
จะได้รู้ไง ที่หลังจะดื้อพี่
พี่
จำไว้
นี่ไม่กล้าพูดอ่ะไม่เข้าไปพูดอ่ะ
นะ
ไม่เข้าไป
อันนี้ไดอะล็อกจะเจ็บตาเลยนะ โดนภาพบาดตา โอ้ย เขาลุก หนาว
อย่าทำอะไรแบบนี้
สายเลือดทรนงถ่ายทำอยู่รอติดตามค่ะ ต่อกันที่กองละครมรดกมืดเรื่องนี้ถ่ายทำกันอย่างเข้มข้นและใกล้จะปิดกล้องแล้วนะคะ เนื้อเรื่องบอกเลยว่าสนุกแบบห้าม spoil เด็ดขาด เบื้องหลังทุกคนเลยเต็มที่และใส่ใจกับบทบาทตัวเองกันทุกคน ซึ่งพอพักเบรกก็จะมีอาหาร food support มาให้นักแสดงได้อิ่มท้องกันทุกวันค่ะ วันนี้เป็นคิวรถ food truck ขนมหวานจากแฟนคลับต๋องธนายุทธเรียกว่าทำงานเหนื่อยๆได้อาหารอร่อยทุกคน happy ค่ะ
สวัสดีครับ เอาเลยครับวันนี้ครับ
เอาปังเย็นครับตอนนี้
โอเค วันก่อนมีรถ food truck ของน้องก้าวหน้ามา แล้วผมก็จัดการสอยไปแล้ว
เป็น ขนมหวาน วันนี้ก็เป็นขนมหวานอีกเป็นปังเย็นเพราะตอนนี้ต้องการความหนาวเย็น
วันนี้ของผมบ้างขนมหวาน ครับหนาวเย็นมากๆ ดูจากแดดแล้วตอนนี้คือตอนนี้เข้าท่าสุดๆเลยฮะต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่
ขอบคุณแฟนๆจากทุก ๆ คนเลยจากแบบน้องมินชีจากน้องก้าวหน้าจากพี่เคนจากทุก ๆ คนเลย เราได้แบบมีขนมกินทุกวันชายเวียนกันไปเรื่อยๆฮะ
food support ใช่ <laughs> เป็น
แฟนๆน่ารักมาก
ใช่ครับขอบคุณมากๆครับที่เอ็นดู นักแสดงมรดกมืดนะครับแล้วก็เราก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่
ครับ ใช่ฝากมรดกมืด Dark Legacy นะครับผมที่ช่อง 7 ครับ
ใช่ครับ
จอดออนวันไหนเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม
เร็วๆนี้
เป็นกำลังใจให้นักแสดงมรดกมืดกันด้วยนะคะ ต่อกันที่รายการสุดแซ่บและเป็นมีมในทุกสัปดาห์อย่าง The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซั่น2 ที่มีกระแสไม่ขาด ผู้จัดมะตูมเตชินรู้สึกดีใจมาก ๆ ที่แฟน ๆ พูดถึงในทุกสัปดาห์ และที่สำคัญมะตูมอยู่เบื้องหลังทุกกระบวนการ ทั้งคุมการถ่ายทำการตัดต่อ จนตัวเองพักผ่อนน้อย แต่พอได้ feedback ที่ดีจากแฟน ๆทำให้ใจฟู และมีแรงทำงานต่อในทุก ๆ EP ค่ะ ซึ่งวันก่อนต้องขอแสดงความยินดีกับรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลที่ได้รับรางวัล The Global Reality Show Impact Award 2025 จากเวที KIB Korea Influencer and Business Award ที่ประเทศเกาหลีใต้ ดีเจมะตูมเดินทางไปรับรางวัลด้วยตัวเอง และขอขอบคุณเหล่า master และ Warrior ทุกคนที่ทุ่มเทกับรายการนี้มาก ๆ ค่ะ
ก็บอกช่องไปแล้วไม่ใช่หรอว่าตุมจะทำรายการโซเชียลให้โซเชียลมันไวรัลถูกต้องคือจริงๆอ่ะตุมชอบมากเลยนะสะใจเราเป็นโรคจิตนะแล้วจริงๆเราก็โรคจิตเหมือนมาสเตอร์ลูกเกดนะคือหมายถึงว่าตุมโรคจิตมากกับการที่ตุมมาอ่านคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันนี้มันแรงมากทำอย่างนี้ได้ไงด่ารายการ ด่ากฎกติกา แต่แสดงว่าเฮ้ยมันคงเดือดจริงๆอ่ะเขาถึงเดือดไปด้วย เพราะตุมก็ทำรายการมาให้คนดูเนาะหลายๆคนก็บอกว่าไม่ชอบรายการนี้เลยทำไมถึงแบบรุนแรงจังเลยอ่ะทำไมถึงเล่นแรงจังดราม่าจังก็ย้ำอีกครั้งนะครับ มะตูมทำส้มตำขายอะครับ ถ้าอยากกินข้าวต้มจืดๆต้องไปทานร้านอื่น แต่ที่นี่ตูมทำส้มตำอยู่ครับ ก็ต้องรอดูว่ารอบหน้าใส่ปูปลาร้ากับพริกกี่เม็ด จริงๆ ขอบคุณแล้วกันนะครับแฟนๆ ทั้งจากแบบตั้งแต่ซีซั่น1มาจนถึงซีซั่น2แฟนๆ ช่อง 7 ก็บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นอะไรใหม่ๆ ในช่องมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจแต่วันอาทิตย์ก็ถ้าใครเปิดช่อง 7 ก็จะปวดหัวหน่อย เพราะเขาก็ลบตั้งแต่โซเชียลยันไปในครัวไปเลยค่ะสองรายการติดกันไปเลย ใช่ก็เลยอยากจะฝากทุกคนว่าช่วงนี้วันอาทิตย์นะครับ ไม่ต้องไปไหนครับ มาปสดด้วยกันนะครับ ทางช่อง 7 HD ตั้งแต่ 4:45 รันยาวไปจนถึง 2 ทุ่มครึ่งอย่างนี้เลยครับ
ติดตามความสนุกของรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซั่น2ทุกวันอาทิตย์เวลา 16:45 น.เดือดทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ยืนหนึ่งในใจเตเรื่องเมนูปลา ปุ้มปุ้ยพร้อมเสิร์ฟ เปลี่ยนเมนูปลาให้เป็นเรื่องง่าย หลากหลายความอร่อย ทานได้ทุกมื้อ นึกถึงเมนูปลาต้องปุ้มปุ้ย เสิร์ฟสำเร็จ เด็ดทุกเมนู
ตั้งตัววันที่เติมฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะมันตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
คนไทยส่วนใหญ่จะให้อะไรเป็นของขวัญในงานฉลองต่างๆ ข้อ 1 วิสกี้ ข้อ 2 บรันดี
ไม่เลือกครับ
ไม่เลือก
ครับผม
ถูกต้องครับเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ว่างานฉลองไหนๆก็ไม่มีใครเขาให้เหล้าเป็นของขวัญกันแล้วครับ
วาสลีนกลูตาไฮยา ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 70 เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำเผยผิวดูฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Go 3 ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro C
ใหม่ซันซิล พร้อมอะมิโนซิลคอมเพล็กซ์เข้าช่วยบำรุงผมเส้นต่อเส้น ให้ผมซิลพลิ้วสะบัดนุ่มลื่น100 ชั่วโมง ใหม่ซันซิลลองเลย
โล่งเลยดิ แต่เนี่ยจะเป็นลมขมคอ
อายจัง
ไม่ต้องขี้อายละใช้นี่สวเดหนึ่งหยด น้ำหอมดับกลิ่นสุขภัณฑ์ หอมสดชื่นสวเดหนึ่งหยดก็กลบกลิ่น พกพาง่าย
ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสส.
กลับมาช่วงนี้มีความสนุกของละครไม่ชมกันต่อครับ
มาที่ละครลวงเดือดเข้มข้นทุกสัปดาห์ค่ะ EP ที่แล้วคณิสอนเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว และทุกคนก็มุ่งเป้าไปที่ฝีมือนางเอกวันเวลา ซึ่งเรื่องราวทุกอย่างจะเหมือนที่เห็นไหม คืนนี้มีเฉลยค่ะ และฉากนี้ทุกคนมาเยี่ยมแหม่มวิชุดาที่โรงพยาบาล ยูโรยศวรรษเฝ้าแม่ไม่ห่างและมาแล้วค่ะ สาวนักปั่นแพมสุชานุชปั่นหัวพระเอกให้เทนางเอกทุกครั้งที่มีโอกาส ซึ่งการไม่ยอมนะคะ เบื้องหลังการแพมและยูโรถ่ายทอดได้ดี แฟนๆดูฉากนี้อินตามแน่นอนค่ะ
ก็อยากได้พระเอกมาก
ก็คือไม่ได้ทำเราไม่ได้เป็นคนทำแต่ทุกคนก็จะแบบโยนความผิดมาให้เราจนเราแบบ ก็บอกว่าไม่ได้ทำไงทำไมต้องหาเรื่องกันนักหนาอะไรเงี้ยก็เลยมีปากเสียงกับเขารวมถึงตัวน้องด้วยน้องสาว
ซึ่งมันก็จริง ซึ่งผมก็ระหว่างแม่กับผู้หญิง ผมก็ต้อง
เลือกผู้หญิงอยู่แล้ว
เลือกผู้หญิงอยู่แล้ว
ยังไม่หมดนะคะ อีกหนึ่งฉากที่มีมิลลี่อภิสราและเต้นันทศัยมาสมทบ ปรีมาลงไม้ลงมือกับนางเอกก่อนเลย ซึ่งการไม่ยอมอีกแล้วตบคืนไปหนึ่งที ฉากนี้มิลลี่ถ่ายทอดอารมณ์โมโหและดราม่าขั้นสุด เบื้องหลังทุกคนเขารับส่งกันดีดีถึงใจถึงอารมณ์มากๆค่ะ
คือตอนแรกอะน้องมาตบใช่ไหม
อืม
แล้วกันก็ตบกลับพอการตบกลับปุ๊บไม่ห้ามกันนะห้ามน้อง
อืม
ดึงน้องไว้แทนที่จะห้ามผู้หญิงฝากเรื่องลวงด้วยนะคะรับรองว่าความดราม่าก็คือจะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือที่เราเห็นเนี่ยยังแค่แบบกรุบกริบเดี๋ยวหลังๆก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นยังไงฝากเป็นกำลังใจให้วันเวลาแล้วก็คุณคีด้วยนะคะว่าเราสองคนจะโดนรุมขนาดไหน
นี่ไง น้องมินน้องมินด้วยมินตรา
ไม่น้อง
มินตราไม่ดราม่าใช่ไหม
ไม่
น้องเชิด
น้องมาเชิดใช่น้องมาแบบ energy สูงอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าปากเขาเป็นอะไรเข้าแต่ฉากแต่ละฉากปากเขาจะมาก่อนเลย
ไม่แล้วเป็นคนขนาดกล้องไม่รับก็ไม่ตาย
อะไรใช่ action สิปากก็มาก่อน
เนอปากความก่อน
ฝากละครเรื่องลวงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูมินตาด้วยค่ะ
คืนนี้มาลวงกันต่อหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ มาต่อกันที่ daddy สุดเท่เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ล่าสุดพาคุณภรรยาและลูกสาวน้องวิริน เดินขึ้นเขาที่ประเทศญี่ปุ่น บอกเลยว่าแทบจะเป็นเด็กน้อยคนแรกที่เดินขึ้นเขาระยะทางยาวๆเลยนะคะ ซึ่งเวียบอกทริปนี้ปุบปับอีกแล้ว แต่ความตั้งใจคืออยากไปเที่ยวกับครอบครัว ให้วิรินได้ไปเรียนรู้โลกกว้าง ญี่ปุ่นจึงตอบโจทย์ค่ะ เวียเล่าว่าวิรินไม่บ่นเลย คุณพ่อคุณแม่ก็พาเดินเขาชิลๆไม่รีบ น้องได้สำรวจเส้นทางไปเรื่อยๆ ถือเป็นอีกทริปที่ดีมากๆค่ะ
ผมไม่เห็นมีคนไม่ค่อยมีคนไปแล้วก็แบบว่าหาข้อมูลแบบ local อ่ะว่าแบบคนญี่ปุ่นเขา เวลาก็จะไป trekking ง่ายๆเพื่อแบบจะไปเอาไปที่ไหนกันละแวกที่เราเที่ยวอะไรเงี้ยก็ไปเจอเยอะครับมันก็จะเป็นแบบภูเขาที่อยู่รอบๆฟูจิเวลาเขาไปเที่ยว รอบๆมันก็จะมี lake เยอะๆไม่เป็นไร lake ไปบ่อยละขึ้นเขาดีกว่าจะได้ให้วิลินแบบได้ออกกำลังกายได้แบบให้เขาได้แบบชิลๆอะไรเงี้ยเขาก็เดินบ้างให้อุ้มบ้างแล้วแต่อะไรเงี้ยก็ แต่ข้อดีคืออากาศเย็น มันก็ไปของมันเรื่อยๆอ่ะก็เดินไปเรื่อยๆอายุเท่านี้ผมยังไม่เคย ใช้ชีวิตเท่าเขาเลยนี่น่าจะเป็นเด็กน้อยที่ นักเดินทางของแท้เลยเขาก็ไปก็คือถ้าเขาไปกับพ่อกับแม่เขาก็ไปได้ทุกที่แหละเพราะว่าเราก็มีกันแค่3คนเนี่ย มันเหมือนกับว่า บางทีเขาไม่รู้หรอกว่ามันคือที่ไหน แต่เขารู้ว่าเขาไปกับเราอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบแบบพวก ธรรมชาติอะไรเงี้ยเขาก็จะเดินเขาไปเรื่อยมีที่ให้เขาเดินได้เขาก็เดินพอเขาเป็นลูกเราเนาะเขาก็คงจะคล้ายๆเราอ่ะ คือถ้าเขาไม่ชอบเราก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบใช่ไหมแต่นี่เขาก็เอ้าพ่อแม่ไปก็ไปก็แสดงว่าเขาก็ชอบ
ส่วนบ้านนี้ก็ happy กับการใช้เวลากับลูกสาวเหมือนกันค่ะ คุณแม่เนยประภาดาช่วงนี้ routine ชีวิตประจำวันก็คือการรับส่งลูกสาวน้องระยาไปโรงเรียน เนยบอกว่าเป็นกิจวัตรที่ขาดไม่ได้ เพราะลูกสาว request ให้ไปส่งตลอด ตื่นเช้าแต่งตัวทำผมทุกวัน และที่สำคัญคุณแม่เนยต้องแต่งตัวสวยๆด้วย งานนี้เนยบอกว่าคำสั่งลูกขัดไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เวลาไปรับไปส่งเพื่อนๆต้องแซวว่าคุณแม่สวยไปไหนคะเนี่ย
ค่ะก่อนจะมางานนี้ก็คือใส่ชุดนี้ไปส่งลูกมานะว่าเช้าอ่ะลูกอ่ะเขาชอบมากเขาจะแบบว่าขอ request แม่หนูอยากให้แม่แต่งตัวเหมือนแม่ไปทำงานใส่รองเท้าส้นสูงกระโปรงยาวๆไปส่งไปรับวันนี้ก็สานฝันลูกด้วย ลูก request ให้ทุกวันค่ะทุกวันเช้าก็จะไปส่งเขาเย็นก็จะไปส่งเขาอย่างสมมติเช้าส่งเขาเสร็จวันไหนมีรายการที่บันเทิงพอส่งลูกเสร็จก็มารายการรายการเสร็จก็ไปรับลูกคือปลุกเขาใช่ไหมอาบน้ำแต่งตัวให้เตรียมกับข้าวขับรถไปส่งถึงห้องแล้วก็ค่อยมาทำงานวน loop ไปเรื่อยๆค่ะแบบนี้ทุกวันเป็นแบบ morning person ไปแล้ว happy happy ค่ะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น quality time เพราะว่าเราก็รับส่งลูกแค่ไม่กี่ปีหรอกจริงๆเดี๋ยวพอเขาโตเขาก็จะเริ่มแบบแม่ไม่ต้องหนูไปเองได้แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวค่ะคือต้องบอกว่าเป็นเด็กที่ชอบไปโรงเรียนมากแล้วก็ที่สำคัญคือชอบคุณครูเขาจะติดคุณครูที่โรงเรียนเงี้ยแบบกลับมาบ้านก็จะบอกแม่เตรียมอันนี้ไปนะแต่พรุ่งนี้จะไปฝากครูคนนี้วันนี้จะไปฝากครูคนนี้อะไรเงี้ยเราก็สบายใจเพราะรู้สึกว่าเอ้ย ลูก happy ในการไปโรงเรียนนะมันก็ทำให้ทุกอย่างแบบง่ายมากๆค่ะแล้วก็เขาก็โตขึ้นด้วยจากการที่ได้ไปโรงเรียนไปเจอสังคมเจอเพื่อนๆดีอ่ะดีเลยใช่ง่ายแล้วเขาก็โตขึ้นด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วนะครับอ๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ธรรมชาติแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล และอากาศ มิได้เป็นเพียงสิ่งสวยๆ งามๆ เท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเรา และการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดีนี้ ก็เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคตไว้ให้ลูกหลานของเราด้วย พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระพันปีปกเกล้าปวงไทย เสด็จสู่สวรรคาลัย ลับแล้ว พระสถิตในดวงใจ ทวยราษฎร์ มิ่งขวัญทะเพลิดแพร้ว สถิตฟ้าบารมี สถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด
ปีใหม่นี้เลือกของแทนใจที่ไม่ใช่เหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่งจากสสสนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับยูโรยศวรรษและการณัฐชาในละครชุดลวง จบแล้วชมละครชุดพริกกับเกลือค่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
รักที่ให้เธอ เป็นแค่ภาพลวงตาอย่าติดใจ กับสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเธอ อีกไม่นานเกมต้องจบ ไม่รู้ว่าตอนไหนที่เรื่องราวเปลี่ยนไป ฉันกลับหลอกตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ฉันต้องยื้อใจตัวเอง ฉันต้องเดินตามลำพัง จะไม่รักจะไม่แคร์และไม่ห่วงใยยิ่งทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเอง เพราะฉันรักเธอ ยิ่งเข้าใกล้เธอ ก็ยิ่งหวั่นไหวต้องตัดใจ อย่าไปคิดจะผูกพันเป็นแค่เกม อีกไม่นานมันต้องจบ ไม่รู้ว่าตอน ไหนที่เรื่องราวเปลี่ยนไป ฉันกลับหลอกตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ฉันต้องยื้อใจตัวเอง ฉันต้องเดินตามลำพัง จะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใย ยิ่งทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ฉันต้องยื้อใจตัวเอง ฉันต้องเดินตามลำพัง จะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใยยิ่งทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเอง เพราะฉันรักเธอ
สนับสนุนโดย ท้องเสีย ปวดท้อง แน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขอบคุณคนไทยที่ไม่ให้เหล้าให้เหล้าเท่ากับแช่ง จากสสส
สำหรับคนที่แทบไม่เหลืออะไรเลย ผมว่าแค่นี้มันก็มากพอแล้วนะครับ
แกก็ควรจะรู้ไว้ ว่ากฎของความรักคือใครรักก่อนคนนั้นแพ้
สุดท้ายเราจะเป็นคนแพ้ แล้วก็ต้องเสียใจเองสินะ
นี่เป็นข้อตกลงว่าถ้าเธอหย่ากับตาคี เธอจะไม่มีส่วนได้อะไรเกี่ยวกับสมบัติของลูกชายฉัน
เรื่องอะไรที่ฉันต้องเซ็นล่ะคะ
แก